ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ปืนเจือนค่าซาลิบาพักราว สามถึงสี่ วีค อาร์เซนอลต้องเจอข่าวร้ายเมื่อมีรายงานว่าวิลเลียม ซาลิบากองหลังคนสำคัญ อาจต้องพักราว สามถึงสี่ สัปดาห์หลังเจ็บจากเกมแพ้ลิเวอร์พูล ซาลิบาเจ็บข้อเท้าตั้งแต่ช่วงวอร์มอัพก่อนเกมบิ๊กแมตช์ดังกล่าว จนเล่นไปได้แค่ไม่กี่นาทีก็ต้องขอเปลี่ยนตัวออกจากสนาม แนวรับวัย ยี่สิบสี่ ปีถอนตัวออกจากทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งดิเย่เดชองก็ทำการเรียกตัวเบนจาแมงปาวาเข้ามาแทนล่าสุดเลกิปรายงานว่าซาลิบามีโอกาสสูงที่จะพลาดการติดทีมชาติในช่วงพักเบรกเดือนตุลาคมด้วยที่ฝรั่งเศสต้องเจอกับอาเซอร์ไบจานและไอซ์แลนด์ในศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก เบื้องต้นคาดว่าเขาจะต้องพักราว สามถึงสี่ สัปดาห์ซึ่งหมายความว่าจะพลาดเกมพรีเมียร์ลีกกับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ และแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดเปิดสนามที่เจอกับแอตเลติกบิลเบาจากนั้นเขาต้องลุ้นฟิตทันเกมบุกเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในอีก สาม สัปดาห์ข้างหน้า ซึ่งถือเป็นแมตช์สำคัญของปืนใหญ่เช่นกัน ทางด้านสตีเฟน สมิธ ซี อี โอ และผู้ก่อตั้งคิดแมนแลบซึ่งเชี่ยวชาญด้านการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ และการวิเคราะห์ประสิทธิภาพการทำงานร่วมกับพรีเมียร์ลีกเชื่อว่าแฟนๆอาร์เซนอลสามารถมองโลกในแง่ดีได้ ทุกคนที่อาร์เซนอลคงจะปาดเหงื่อให้กับเรื่องนี้เพราะความสำคัญของเขาต่อทีม สมิธกล่าวกับเมโทรมันดูไม่แย่เท่าไหร่ผมไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้บาดเจ็บที่เอ็นนะ แต่ถ้าเป็นอาการบาดเจ็บอย่างแฮมสตริง พวกเขาคงจะต้องระมัดระวังมากกว่านี้ ผมคิดว่าด้วยเรื่องนี้พวกเขาน่าจะจัดการเรื่องนี้ได้อย่างรวดเร็ว พวกเขาจะสามารถป้องกันและพันล็อกมันไว้ได้หากจำเป็น และอาจกลับมาลงสนามได้ค่อนข้างเร็ว ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีอาการเคล็ดหรือแพลงที่รุนแรงอะไร เราคาดว่าเขาน่าจะกลับมาลงสนามได้ภายใน สองถึงสาม สัปดาห์สมิธได้ให้ความเห็นว่าเซเลบาจะพร้อมกลับมาลงสนามในเกมเยือนแมนซิตี้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนอย่างแน่นอน โอกาสอาจจะใกล้เคียงมากๆ แต่พวกเขาจะพยายามทำให้พยายามผ่านความฟิตได้ สมิธกล่าวต่อ มันขึ้นอยู่กับว่าวันต่อมาอาการบวมของเขานั้นมากแค่ไหน ปวดมากแค่ไหน ถ้าบวมน้อยและปวดไม่รุนแรงมาก โอกาสที่เขาจะหายได้ทันก็สูงมาก เปิดยุคแบต้าพาปืนเสริมทัพโหดขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์โรงเตี๊ยมลูกหนังโดยทอมมี่ ท่ามะกา อาร์เซนอลปิดตลาดนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ด้วยการดึงผู้เล่นใหม่มาร่วมทีมถึง แปด ราย และใช้เงินรวมมากสุดประวัติศาสตร์สโมสรในตลาดรอบเดียว แปด แข้งใหม่ประกอบด้วย หนึ่ง เกป้าอาริซาบาลากาจากเชลซีค่าตัว ห้า ล้านปอนด์ สอง มาร์ติน ซูบิเมนดี้จากเรอัลโซซิดาดค่าตัว ห้าสิบห้าจุดแปด ล้านปอนด์ สาม คริสเตียนนอร์การ์ดจากเบรนท์ฟอร์ดค่าตัว สิบสอง ล้านปอนด์ สี่ โนนี่มาโดเก้จากเชลซีค่าตัว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ห้า คริสเตียนมอสเกล่าจากบาเลนเซียค่าตัว สิบเจ็ด ล้านปอนด์ หก วิกเตอร์โยเคเรสจากสปอร์ติ้งลิสบอนค่าตัว หกสิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ เจ็ด เอเบเรชี่ เอเซ่จากคริสตัลพาเลซค่าตัว หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ แปด ปีเอโรอินคาเปียจากเลเวอร์เซนยืมตัวบวกออปชั่นซื้อขาด สี่สิบห้า ล้านปอนด์ นับเฉพาะค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ แต่หากรวม add-on และมูลค่าในออปชั่นซื้อขาดจะมากถึง สามร้อยสิบเจ็ด ล้านปอนด์การทุ่มทุนแบบจัดหนักมาพร้อมกับการเป็นที่พูดถึงของอันเดียแบต้าผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของสโมสรที่อยู่เบื้องหลังดีลทั้งหมด แบต้าย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมาทำงานกับอาร์เซนอลในเดือนมีนาคมแทนตำแหน่งของเอดูที่อำลาสโมสรในช่วงปลายปี บุคลิกของสองคนนี้ต่างกันมากแบต้าเป็นคนค่อนข้างเงียบไม่ชอบออกสื่อและโฟกัสการทำงานเป็นหลักขณะที่เอดูคุ้นเคยกับการอยู่หน้ากล้องมากกว่าแต่ก็ทำงานเต็มที่เช่นกันในยุคที่ใครๆก็โปรโมตตัวเองแบต้าเลือกทางตรงข้ามไม่มีโซเชียลมีเดียไม่มีบทสัมภาษณ์ใหญ่โตสิ่งเดียวที่เขาพูดออกสื่อคือตอนประกาศนักเตะใหม่หรือสัญญาใหม่แบต้านิ่งเงียบเหมือนนักเรียนหลังห้องและไม่ได้ทำอะไรหวือหวาในส่วนที่ไม่ใช่ภารกิจหลักเช่นตอนเข้าไปร่วมแสดงความยินดีกับผู้เล่นของทีมหลังเกมเปิดสนามที่บุกชนะแมนเต็ดเขาทำแบบเรียบง่ายจับมือตบหลังและกระซิบแสดงความยินดีไม่กี่คำแต่ผอ.ชาวอิตาเลียนเป็นคนที่มี connection กว้างมากทั้งในสเปนและหลายประเทศเหมือนตอนเข้าไปทักทายเจนาโร กัตตูโซกุนซือทีมชาติอิตาลีคนใหม่ที่มาชมเกมในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยอาร์เซนอลเลือกให้แบต้าโฟกัสสองเรื่องสำคัญคือนักเตะเข้าออกและการต่อสัญญาเท่านั้นบางครั้งเขาโผล่มาให้เห็นแถวทีมชุดใหญ่ถ้าไม่อยู่ในบล็อกผู้บริหารที่เอมิเรตสเตเดียมก็อยู่ในออฟฟิศที่ลอนดอนโคนี่หรือไม่ก็นั่งมองข้างสนามซ้อมดูนักเตะใหม่ปรับตัว ในวันแข่งขันทั้งตอนปรีซีซั่นและเกมในบ้านนัดแรกกับลีดส์ยูไนเต็ดเขามักจะลงมายืนข้างสนามช่วงท้ายเกมและปรบมือเบาๆให้ลูกจุดโทษของโยเคเรสจากข้างอุโมงค์จากนั้นก็ยืนมองนักเตะอบอุ่นร่างกายหลังแข่งแบบเงียบๆในวัน deadline ตลาดนักเตะอาร์เซนอลคว้าผู้เล่นคนที่แปดเข้ามาคืออินคาเบียจากเลเวอร์เซนโดยนอกจากค่าตัวราวห้าสิบสองล้านยูโรแล้วทัพห้างยายังมีส่วนแบ่งขายต่ออีก สิบเปอร์เซ็นต์ หลายดีลในตลาดรอบนี้สำคัญมากโดยเฉพาะวิกเตอร์โยเคเรสที่แบต้าผลักดันเต็มที่และช่วยโน้มน้าวให้มิเกลอาร์เตต้าและทีมงานเชื่อไปได้ว่าการลงทุนที่สมเหตุสมผลแม้ค่าตัวเบื้องต้นจะอยู่ที่ห้าสิบห้าล้านปอนด์ขณะเดียวกันเขาก็ต้องเจอกับปัญหาเรื้อรังของอาร์เซนอลกับการขายนักเตะส่วนเกินซึ่งยังไม่สามารถแก้ไขได้ในตลาดนี้ชื่อเสียงของแบต้าในวงการคือนักเจรจามือทองตัวอย่างที่ชัดเจนคือดีลของอินกาเบียที่ต้องรอการปล่อยตัวของยาคุบคิวอไปปอโตทั้งสองดีลต้องเกิดขึ้นพร้อมกันถ้าคิวอไม่ย้ายอินคาเบียก็จะไม่ถูกเซ็นและในทางกลับกันหากดีลอินคาเบียยังไม่แน่นอนอาร์เซนอลก็จะไม่ปล่อยคิวอออกจากทีมอีกความท้าทายของดีลอินคาเบียคือเรื่องบัญชีการเงินอาร์เซนอลใช้งบเสริมทัพไปแล้วราวสองร้อยห้าสิบล้านปอนด์เฉพาะค่าตัวเบื้องต้นจึงไม่ต้องการให้ดีลนี้ไปรวมอยู่ในงบการเงินของปีปัจจุบันเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหากับกฎการเงินหรือ เอฟ เอฟ พี แต่ทางเลเวอร์เซนต้องการความมั่นใจว่าอาร์เซนอลจะไม่ยืมแล้วทิ้งหรือเปลี่ยนใจทีหลังพวกเขาต้องการหลักประกันว่าการย้ายทีมแบบถาวรจะเกิดขึ้นแน่นอน ถ้าให้เป็นไปตามความต้องการแรกของเลเวอร์เซนดีลนี้จะถูกจัดการให้เป็นดีลยืมตัวพ่วงบังคับซื้อขาดซึ่งเป็นข้อผูกพันแน่นอนว่าอาร์เซนอลจะต้องซื้อในอนาคตและตามหลักบัญชีของฟุตบอลโดยเฉพาะกฎ เอฟ เอฟ พี หรือ พี เอส อาร์ ในยุโรปการใช้เงินจะถูกบันทึกอยู่ในงบของปีปัจจุบันทันทีแม้ว่าการจ่ายเงินจริงจะเกิดขึ้นในปีถัดไปก็ตามแบต้าจึงเสนอทางออกที่สร้างสรรค์สำหรับทั้งสองสโมสรนั่นคืออาร์เซนอลจะยืมตัวอินคาเปียมาก่อนพร้อมเงื่อนไขพิเศษที่ให้ทั้งสองสโมสรมีสิทธิ์บังคับให้ดีลกลายเป็นการซื้อขาดได้ ถ้าอาร์เซนอลไม่ใช้ออปชั่นซื้อถาวรเลเวอร์เซนสามารถใช้สิทธิ์ของตัวเองบังคับให้อาร์เซนอลต้องซื้ออยู่ดี สรุปคือไม่ว่าจะยังไงอินคาเบียก็จะเป็นนักเตะของอาร์เซนอลอย่างถาวร แต่ดีลจะถูกนับในงบปีหน้าแทนซึ่งเป็นข้อดีสำหรับทีมปืนใหญ่ในการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงผิดกฎการเงิน ส่วนทัพห้างยาจะได้เงินแน่นอนในปีหน้า นี่เป็นดีลในลักษณะเดียวกับที่อาร์เซนอลทำกับปอร์โตในการปล่อยตัวคีวิออร์และความฉลาดในการจัดการของแบต้าแบบนี้ทำให้ทีมงานที่อาร์เซนอลประทับใจในตัวเขาแบต้ามีบทบาทในดีลแทบทุกดีลตั้งแต่การเลือกเกป้าแทนโจนกาเซีย ไปจนถึงการเลือกนักเตะประสบการณ์อย่างนอร์การ์ดแทนเด็กอย่างลูเซียงอาโกเม่ของเซบียาแม้บางดีลเช่นซูเบมดี้จะถูกเตรียมไว้ก่อนเข้ามา แต่เขาก็ยังมีน้ำหนักในหลายดีลสำคัญ โดยเฉพาะโยเคเรสซึ่งแบต้าเป็นคนที่ตั้งมูลค่านักเตะไว้ชัดเจน ซึ่งช่วยให้ทีมหลีกเลี่ยงดีลแพงเกินจริง อย่างเบนจามินเชสโกที่ตอนนั้นอาจต้องใช้เงินสูงถึง แปดสิบสี่จุดห้า ล้านยูโร ในเวลาต่อมาเชสโกย้ายร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวรวม แปดสิบห้า ล้านยูโร ในช่วงเวลาที่อาร์เซนอลต้องการเดินหน้าเสริมทัพเพื่อโอกาสลุ้นแชมป์ การมีคนที่ช่ำชองกับแบต้าคือสิ่งที่จำเป็นมาก เขามี connection กับเอเย่นต์ระดับท็อป มีทีมงานสนับสนุนชัดเจน เช่นเจมส์คิง ผอ.ฟุตบอล เคทวิลลี่ ผอ.ฟุตบอลหญิง และแพรแมตเตสเกอร์ ผอ.อะคาเดมี่ แบต้าทำงานใกล้ชิดกับอาร์เตต้าและทีมลุยส์รองประธานสโมสร โดยทั้งสามทำงานแบบเงียบๆแต่ทรงพลังเหมือนตอนที่ปิดดีลปาดหน้าคว้าตัวเอเซ่มาร่วมทีมได้แบบรวดเร็ว ทั้งที่นักเตะกำลังย้ายไปสเปอร์อยู่แล้ว แม้จะพลาดเป้าบางคนเช่นโจกาเซีย ดีนฮุยเซน หรือไบอันเอมเบโม แต่ แปด คนที่ได้มาย่อมเป็นที่พอใจของอาร์เตต้าในส่วนการรั้งตัวหลักที่มีอยู่แล้วเอาไว้กับทีมต่อไปแบต้าจัดการได้ดีเช่นกันกับการต่อสัญญากาเบรียล มากัลเญส ไมลิสเกลลี่ และอีธาน วาเนลี่ได้สำเร็จ โดยเฉพาะรายหลังที่แม้ไม่ง่ายแต่ผอ.ชาวอิตาเลียนก็สามารถคลี่คลายสถานการณ์และนำไปสู่ข้อตกลงอย่างรวดเร็ว สำหรับตอนนี้ยังเหลือการเจรจาต่อสัญญาของบูคาโย ซาก้าและวิลเลียม ซาลิบา ซึ่งเป็นสองประเด็นสำคัญที่แบต้ารับไม้ต่อมาตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งเมื่อเดือนเมษายน และจะเป็นภารกิจหลักในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า อย่างไรก็ตามเรื่องการขายนักเตะยังคงเป็นจุดอ่อน แม้ว่าแบต้าจะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในตลาดซื้อขายโดยเฉพาะการปล่อยตัวยาคุบคิวไปปอโตเพื่อนำเงินมาหมุนดีลเปียโรอินคาเบ้แต่โดยรวมแล้วรายรับจากการขายนักเตะยังต่ำกว่าที่สโมสรคาดหวัง อาร์เซนอลหวังว่าจะขายได้ทั้งคาวเฮน ฟาบิโอ วิเอล่า อเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก และลิสเนลสัน แต่สุดท้ายต้องยอมปล่อยยืมชั่วคราวแทน ดีลของเนลสันที่ไปเบรนท์ฟอร์ดและวิเอร่าไปฮัมบูร์กมีออปชั่นซื้อขาด แต่ก็ไม่มีอะไรการันตีว่าทั้งสองดีลจะถูกใช้งาน ขณะที่แซมบี้โลคองกาย้ายออกแบบถาวรไปฮัมบูร์กเช่นกัน แต่สโมสรก็ได้รับเพียงค่าตัวเล็กน้อยเท่านั้น อาร์เซนอลต้องการปรับปรุงรายได้จากการขายนักเตะเพื่อให้สามารถลงทุนในทีมชุดใหญ่ได้ต่อเนื่องในระยะยาว และยังต้องรอดูว่าการทุ่มเงินมหาศาลในซัมเมอร์นี้ โดยไม่มีรายรับจากการขายเข้ามาเสริม จะส่งผลกระทบต่อขีดจำกัดทางการเงินในตลาดรอบหน้าแค่ไหน อย่างไรก็ตามแบต้าก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาเก่งในด้านการเสริมทัพ ถ้าเขาสามารถยกระดับอาร์เซนอลให้เก่งเรื่องการขายนักเตะได้ด้วย มันอาจเปลี่ยนแปลงภาพรวมทางการเงินของสโมสร อย่างมหาศาล แบต้าเพิ่งเข้ามาได้เพียงไม่กี่เดือน แต่ถือว่าสร้างผลงานและอิทธิพลให้เห็นอย่างชัดเจนแล้ว และมอบขุมกำลังที่ดีที่สุดในรอบหลายปีให้กับมิเกล อาร์เตต้าสำหรับไล่ล่าความสำเร็จ อยู่ที่อาร์เตต้าแล้วว่าจะพาทีมชุดนี้ไปได้ไกลแค่ไหน หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ